ในวโรกาสเบื้องหน้าต่อจากนี้ไป นะก็จะได้ฟังพระสัทธรรมเทศนา อันเป็นเรื่องเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาปสาทะ ให้แก่ ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ฆราวาส นะฆราวาสญาติโยมทั้งหลายก็ได้มาประพฤติปฏิบัติ ในที่นี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ว่า นะมีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญจิตตภาวนา แต่ทางของพระเนี่ยก็เรียกว่าศีลสมาธิและปัญญา ศีลสมาธิปัญญาคือรักษาศีล นะเมื่อตั้งใจรักษาศีลแล้วนะไม่วอกแวก นะตั้งใจรักษาศีลตั้งใจพึงระวัง นะตั้งใจรักษาศีลตั้งใจพึงระวังไม่วอกแวก นะก็จะเกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิปั๊บเรามานั่งเจริญจิตตภาวนา นะก็จะเกิดปัญญา ปัญญาไม่ใช่ปัญญาในทางโลกในทางธรรมาหากิน แต่ในปัญญานี้คือการรอบรู้ในทางธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัญญารอบรู้ในทางธรรม ปัญญารอบรู้ในกาย ปัญญารอบรู้ในสังขาร นะปัญญารอบรู้ในกองสังขาร กองสังขารนี่ก็มี หนึ่งกายสังขาร เขาเรียกว่ากายสังขาร นะวจีสังขาร มโนสังขาร นะมโนสังขาร คือมีสติระลึกรู้ในวจี นะวจีสังขาร คือมีสติระลึกรู้ในการพูด นะมีสติระลึกรู้ในการพูด นะเขาเรียกว่าปรุงแต่งในการพูด สังขารแปลว่าการปรุงแต่งนะวจีสังขาร มีสติระลึกรู้ในการปรุงแต่งในคำพูด มีสติระลึกรู้ในการปรุงแต่งด้วยกาย นะปรุงแต่งไปในกาย นะ มโนสังขารความนึกคิด นะความนึกคิดแล้วก็ปรุงแต่งไปมีสติระลึกรู้เท่าทันความนึกคิด มีสติระลึกรู้เท่าทันตาหูจมูกลิ้นกาย นะความนึกคิดต่างๆ ให้มีสติระลึกรู้ ทีนี้เมื่อตาเห็นรูป เนี่ยตาเห็นรูปสวย พระพุทธเจ้า นะก็ให้คนที่สำหรับคนที่มี ราคะจริต นะราคะจริตเมื่อเห็นรูปสวยยึดติดในของสวยสิ่งนั้นๆไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแล้วก็บัญญัติเอาไว้ นะให้พิจารณาเป็นอสุภกรรมฐาน เป็นสุภกรรมฐานพิจารณาอย่างไร ก็พิจารณาเห็นร่างกายเนี่ยมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป พิจารณาว่าแขนส่วนบนหย่อนคล้อยเป็นรังผึ้ง พิจารณาว่าเส้นผมเกศาอยู่บนศีรษะเนี่ยกินอะไรเป็นอาหาร กินน้ำเลือดน้ำเหลืองกินน้ำหนองเป็นอาหาร เส้นผมที่สวยเมื่อตกลงไปในภัตตาหาร เส้นสองเส้นก็ตามแต่จะดูไม่น่ากิน เนี่ยพิจารณาความสกปรกนะที่ถ้าเราไม่ได้สระผมแล้วเนี่ยผมจะเกิดเป็นมันติดคาบหมอนอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยให้เราพิจารณาด้วยปัญญา เนี่ยปัญญารอบรู้ในสิ่งต่างๆในร่างกายว่ามันไม่เที่ยง ปัญญาพิจารณาว่า เนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะต้องตาย พิจารณาลึกถึงความตาย เนี่ยเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ เนี่ยมีความตายเป็นที่สุดรอบ พิจารณาเมื่อเอาสังขารเข้ามาปรุงแต่งว่าเมื่อเราตายลงไปแล้วเนี่ย สังขารที่เนี่ยร่างกายที่เคยเนี่ยผมดำก็เริ่มงอก เริ่มเฒ่าชะเลแก่ชราผลท้ายเราก็ตาย เมื่อเราตายลงไปปั๊บเนี่ยเนี่ยก็จะมีสำลีนะคนสมัยแต่ก่อนเขาจะเอาสำลีมาอุดหูอุดจมูก นะอุดหูอุดจมูก เอาเทียนมาอุดที่เบ้าตา นะอุดที่เบ้าตาอย่างนั้นเนี่ย นะพออุดที่เบ้าตา แล้วก็อุดไปอุดไปเนี่ยตามทวารรูทวารต่างๆนะกันน้ำเหลืองมันไหล แล้วคอยซึมซับเอาไว้เล็กน้อย เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยได้วันสองวัน ศพก็จะขึ้นอืด ขึ้นอืดในตัวของเราก็จะขึ้นอืดท้องของเราก็จะเขียว เมื่อท้องของเรามันเขียวมันขึ้นอืดพองขึ้นพองขึ้นเขียวขึ้น นะแมลงวันต่างๆมันก็จะมาถ่ายอุจจาระ นะมาถ่ายนอนเป็นไข่พระขางที่เรารู้จักกันนะนะ มาวางไข่พระขางตามรูจมูกตามริมฝีปากตามเบ้าตาตามซอกหู นะมันก็จะเน่านอนชอนชัยกินเข้าไปข้างใน เนี่ยเขาให้พิจารณาสิ่งสกปรกโสโครกที่อยู่ในร่างกายของเราเป็นเหยื่อนอน นะผลสุดท้ายร่างกายของเราก็จะเป็นเหยื่อแห่งหนอน หนอนก็จะมาเจาะกินชอนชัยกินนะตามกะโหลกศีรษะตามโพรงจมูกตามหน้าตามตาตามหู ตามหนังศีรษะมันจะเข้าไปหนังศีรษะของเรามันจะยุบยับยุบยับยุบยับเส้นผมก็จะยุบยับยุบยับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อมีอีกามามันก็จะมาจิกเนี่ยจิกกินเนื้อเน่าๆไส้พุงก็จะแตกทะลักออกมานะน้ำเลือดน้ำเหลืองก็จะเป็นฟองทะลักออกมาจากทวารทั้งเก้าตาหูจมูกนะทวารหนักทวารเบาก็จะมีฟองออกมาไม่ว่าจะเป็นทวารหนักทวารเบาล้วนก็เน่าไป นะไม่ว่าจะเป็นก้น นะที่สวยงามก็จะหย่อนคอยนะก็จะเน่าไปหนอนก็จะชอนชัยทำหน้าที่ของหนอนนั้นพิจารณาอยู่อย่างนี้นะจะทำให้เราไม่ยึดติดในรูปกาย เมื่อพิจารณาได้อย่างนี้ไม่ทำให้เรายึดติดในรูปกายแล้วเนี่ยปัญญาจะเกิด ปัญญาเกิดได้ไงเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายย่อมที่จะคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดย่อมเห็นธรรมของพระพุทธองค์ นะเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเกิดความเบื่อหน่ายก็จะเห็นธรรมของพระสัมมาพุทธเจ้า พอเกิดความเบื่อหน่ายก็จะคลายกำหนัด นะนี่แหละที่เขาให้พิจารณาสำหรับผู้ที่มีราคะจริต นะราคะความทะยานอยากในกามที่น่าใคร่น่าพอใจ นะผู้ที่มีราคะจริตอย่างเนี้ย นะชอบในการนะมีราคะจริตนะให้พิจารณาสุภกรรมฐานพิจารณากายของเรานี่แหละ หรือจะพิจารณากายของคนอื่นก็ได้พิจารณาซากศพก็ได้แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้เขา แต่การพิจารณาสุภกรรมฐานไม่สามารถทำให้ถึงซึ่งพระอรหันต์ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดก็ทำให้เราเบื่อหน่ายนะทำให้เราเบื่อหน่ายในรูปในนาม นะ เออขออภัยทำให้เราเบื่อหน่ายในรูป นะทำให้เราแค่เบื่อหน่ายในรูปนะในรูปในร่างกายเฉยๆ นะแต่ถ้าเรายังไม่รู้จักการปล่อยการวาง นะการทำจิตให้สงบนิ่งการปล่อยวางเขาเรียกว่าการมีอุเบกขาคือในสิ่งต่างๆรวมกันเป็นองค์ประกอบนั่นแหละ หลายๆอย่างที่จะทำให้ถึงซึ่งพระอรหันต์ได้แต่ในการปลงอสุภกรรมฐานอย่างเดียวก็ยังไม่สามารถถึงซึ่งพระอรหันต์ได้ในครั้งสมัยพุทธกาลพระภิกษุ พระภิกษุหลายรูปหลายท่านก็พิจารณาฆ่าตนเองตายมั่งนะฆ่าผู้อื่นตายมั่งจ้างให้ผู้อื่นฆ่าตนเองตายมั่งอย่างนี้ก็มี ในการปลงอสุภกรรมฐานเมื่อพิจารณาว่านะอีกาบินมาจิกไส้พุงไอ้สิ่งที่สวยงามมันหายไปหมดแล้ว นะสิ่งที่สวยงามเสื้อผ้าของเราก็เปื้อนน้ำเลือดน้ำเหลืองแล้ว นะบางครั้งบางทีมดก็จะเริ่มทำขุยเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้าน้ำเลือดน้ำเหลือง นะอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะทำขุยเข้ามาใกล้เข้ามากั้นน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราเอาไว้ ผลท้ายไส้พุงทะลักออกมาแตกกระจัดกระจายออกมาก็จะโชยกลิ่นที่เน่าเหม็น นะสะอิดสะเอียนนะพร้อมทั้งหนอนที่มันแตกกระจัดกระจายออกไป เมื่อแตกกระจัดกระจายออกไปเน่าหนอนชอนชัยกานะแย่งกันกินแย่งกันดึงไส้พุงทะลักออกไปแล้ว นะอยู่ไม่นานฝนตกลงมาเมื่อฝนตกลงมาก็ชำระล้างเส้นผมไหลลงไปตามห้วยตามหนองตามคลองตามบึงไหลลงสู่ที่ต่ำเนื้อหนังของเราก็ไหลลงไปผลสุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเกิดเป็นปฐวี เขาเรียกว่าดิน สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นธาตุดินเหลือแต่โครงกระดูก นะที่ยังมีหนังติดอยู่มั่งที่ยังมีเนื้อติดอยู่มั่งแล้วมันก็จะค่อยเน่าลงไปเน่าลงไป ผลท้ายก็จะเหลือแต่โครงกระดูกที่ขาวโพลนเมื่อเหลือโครงกระดูกที่ขาวโพลนนานวันไปพระอาทิตย์เผาทุกวันทุกวันทุกวันฝนตกใส่พระอาทิตย์เผาฝนตกใส่พระอาทิตย์เผา อยู่อย่างนั้นน่ะ กระดูกนั้นก็จะขรุ นะขรุก่อนออกไปออกไปผลร้ายสิ่งต่างๆก็จะเสื่อมสลายกลายเป็นดิน ถามว่าตัวกูของกูอยู่ที่ไหน ตัวกูของกูย่อมไม่มี แต่ที่เราไปยึดติดกันเพราะตัวกูของกูเขาว่าตัวกูเขาว่ากู นะเขาท้ากูตีเขาท้ากูต่อยอะไรเงี้ยเราไปยึดติดในตัวกูของกู เมื่อมีการยึดติดในตัวกูของกูถามว่าตัวกูตัวเราเนี่ยอยู่ที่ไหน ทั้งๆที่ตัวเราไม่ใช่เรายืมเขามาเกิดเรายืมเขามาใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะเริ่มเอาไปทีเล็กทีน้อย เขาจะเริ่มเอาเราไปตอนไหนเขาจะเริ่มเอาเราไปตอนหนึ่งหนังเหี่ยวหนังย่นฟันหัก อย่างเนี้ยเขาเอาของเราไปทีละเล็กทีน้อยนะหูเริ่มตึงแล้วเมื่อเฒ่าชะแลแก่ชราหูเริ่มตึงตาเริ่มฝ้าฟาง จมูกเริ่มดมกลิ่นไม่ได้ลิ้นเริ่มไม่สามารถที่จะรับรสได้กินอะไรไม่รู้จักไม่รู้สึกว่ามีความอร่อยไม่รู้รสอร่อย เนี่ยเขาเริ่มเอาเราไปทีเล็กทีน้อยแล้วเนี่ยจากผมที่เคยดกดำกำลังวังชาที่เคยแข็งแกร่งเนี่ย เราคืนเข้าไปทีเล็กทีน้อยแล้วเนี่ย คืนเข้าไปแหละเริ่มคืนเข้าไปทีเล็กทีน้อยทีเล็กทีน้อยเนี่ย เมื่อคืนไปคืนไปคืนไปปั๊บผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราตายลงไปกระดูกก็คืนสู่ธรรมชาติ แต่จิตหรือวิญญาณหรือว่าตัวรู้หรือว่าไอ้ตัวนามนี่นะที่จะต้องไปแสวงหาที่เกิด ตามใดยังไม่ถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพานแล้วเราจะต้องกลับมาเกิด ทำอย่างไรหนอจึงจะถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน ก็ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละมีสติระลึกรู้กาย รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมกายเวทนาจิตธรรมมีสติระลึกรู้อยู่ตลอด เนี่ยเมื่อมีสติระลึกรู้และระลึกรู้อยู่ตลอดอยู่ตลอดตลอดตลอดนั้นก็จะเกิดเป็นสมาธิ สมาธิอะไรคือการรักษาใจมั่นสมาธิคือการรักษาใจให้มั่น มั่นอยู่ในอะไร ใจคืออะไรใจคือจิตจิตคือตัวรู้สมาธิการรักษาใจมั่น หรือพูดง่ายๆว่าสมาธิคือการรักษาจิตมั่น พูดง่ายๆว่าสมาธิคือการรักษา นามให้มั่น นามให้มั่น มั่นในอะไรมั่นในกายาคตาสติ มีการคู่เหยียดเคลื่อนไหวมีการเดินเนี่ยมีการเดินมีการหันซ้ายแลขวาคู่เหยียด เคลื่อนไหวมีการก้มเงย เนี่ยก็จะเป็นสมาธิสมาธิการรักษาใจมั่นนะรักษาใจมั่นอยู่ในกายเนี่ยเกิดเป็นสมาธิแล้ว เนี่ยไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือจะเดินทำอะไรส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่หันซ้ายแลขวา นะนั่งสงบงกหน้าเงยหลัง นะอย่างเนี้ยมีสติแต่ด้วยว่า กายสังขารเนี่ยกายของเราเนี่ยมันอ่อนอินทรีย์กายเนี่ยมันอ่อนมันจำเป็นจะต้องสับประงกไปข้างหน้าผงะไปข้างหลัง ด้วยอินทรีย์กายของเราตากตำทำงานมาหนักแต่จิตให้ระลึกรู้อย่าไปฝืนมันสับประงกรู้สับประงกนะจิตให้ระลึกรู้อย่าไปฝืนมันอย่าไปสงสัย ในขณะที่เรานั่งสมาธิไปนั่งสมาธิไปจิตของเรากำลังจะเข้าสู่ภวังค์คือความนิ่ง บางครั้งใกล้ๆจะเข้าความนิ่งแล้วเราสังเกตดูได้ว่าเอ๊ะจิตตอนนี้นะ จิตตอนนี้นะมันนิ่งหรือไม่นิ่งเนาะ นิ่งหรือไม่นิ่งเนาะพอได้คิดได้ดังนั้นสับประงกงกลงไปเอ๊ะแสดงว่าจิตยังไม่นิ่งแน่เราไปสงสัยพอเราสงสัยปั๊บกลายเป็นจิตกำลังจะนิ่งจึงไม่นิ่ง ปล่อยมันมีสติรู้อย่างเดียวพอมันผงะลงไปมับดูรู้อย่างเดียวพอดูรู้ปั๊บ นะเรามีสติเท่าทันปั๊บจิตเป็นสมาธิทันทีจิตเป็นสมาธิไม่ใช่ว่าจะนิ่งอย่างเดียวนะแค่มีสติรู้ปั๊บเนี่ย รู้เท่าทันปั๊บเนี่ยนะเขาเรียกจิตเป็นสมาธิแล้ว สมาธิคือการรักษาใจมั่นมั่นในมั่นในกายนั่นแหละนะสมาธิการรักษาใจมั่นมั่นอยู่ในไหนมั่นอยู่ในกายพอมีสติระลึกรู้ปั๊บกายประงกปั๊บนั่นแหละเรามีสมาธิแล้วเพราะสมาธิจับอยู่กับกายไม่ได้วอกแวกไปทางไหน นะผงะไปข้างหลัง แต่เอียงไปข้างซ้ายเอียงไปข้างขวาก็สุดแท้แต่ก็ยังมีสติมีสัมปชัญญะสติคืออะไรสติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคืออะไรสัมปชัญญะคือความรู้ตัว แค่มีสติกับสัมปชัญญะเนี่ยมีสติระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อม เนี่ยอย่างเนี้ยก็สามารถประพฤติปฏิบัติไปได้ เมื่อประพฤติปฏิบัติไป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  นะเมื่อปฏิบัติไปบางครั้งบางทีบางญาติบางโยมอาจจะประพฤติปฏิบัติมาหลายปีด้วยกัน ก็อาจจะบอกว่าพระอาจารย์นั่งไปก็ไม่เคยเห็นอะไรเลย นะนั่งคนนั้นเขาเห็นอย่างนี้คนนี้เขาเห็นอย่างนั้น ส่วนตัวฉันไม่เห็นอะไรเลยทำไมมันจึงไม่เห็นอะไรหนออาตมาก็จะถามต่อไปอีกว่าแล้วโยมเห็นอะไรในการนั่งสมาธิก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว อาตมาก็จะบอกได้ว่านั่นแหละโยมหนทางแห่งมรรคผลพระนิพพานคือการรู้ลมหายใจนั่นแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็นั่งรู้ลมอัสสาสะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ละ จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจึงได้กำเนิดเกิดเป็นศาสดาเอกของโลก เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจนได้เกิดเป็นสัพพัญญู นะสัพพัญญู เป็นผู้รู้ความจริงเป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งแค่การนั่งรู้ลมหายใจนี่แหละเห็นลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกจิตแวบไปโอ้แสดงว่า จิตของเราก็ยังไม่เที่ยงเนี่ยปัญญาเริ่มเกิดแล้ว เมื่อจิตของเราไม่เที่ยงมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหนอที่จะเที่ยงแท้และแน่นอนไม่มีเลยแม้แต่จิตของเราไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีเที่ยงแท้แน่นอนคือความตาย ที่ทำให้เราเที่ยงแท้แน่นอนพระพุทธเจ้าก็รู้แล้วโอ้คนเราเนี่ยมีความตายเป็นที่สุดรอบ โปโลนานัปปการสะอสุจินโนเนี่ย เนี่ยโปโลนานัป อสุจินโนเนี่ย อะไรเรามีความตายเป็นที่สุดรอบนะจึงไม่ควรประมาท จึงไม่ควรประมาทจิตของพระพุทธเจ้าวิ่งในโลวิ่งไปรู้โลกโลกวิทูวิ่งไปรู้ตัวนั้นวิ่งไปรู้ตัวนี้ผลสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาจิตวิ่งมารู้ลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกทำลายอาสวะกิเลส ทำลายอาสวะกิเลสสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสั่งสอนสัตว์โลกให้เป็นไปด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่คืออานิสงส์ จะบอกว่าเรามานั่งสมาธิทำไมนั่งสมาธิเพื่ออะไรพระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนมาท่านตรัสมาอย่างนั้น นะจะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีก็ไม่ได้ นะเพราะพระพุทธเจ้าท่านประพฤติปฏิบัติมาก่อน เนี่ยอุปมาว่าเรามานั่งประพฤติปฏิบัติตามคำสอนนั่นแหละถึงจะไม่เห็นอะไรก็ตามแต่เห็นแค่ลมหายใจเห็นแค่กายคู่เหยียดเคลื่อนไหวนั่นแหละหนทางแห่งมรรคผลพระนิพพาน ให้มีสติระลึกไว้ถ้าเราเคยฝึกนะเคยฝึกเคยประพฤติเคยหัดเคยปฏิบัติมาเนี่ย แต่เราลืมสติทีนี้เมื่อเราลืมสติพอจิตจวนเจียนใกล้จะตายมีคนไปเตือนสติมีเทวดาอารักษ์มาเตือนสติ มีนายนิรยบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ต่างๆนะมาเตือนสติอาตมาได้เคยฟัง ฟังสิ่งหนึ่ง นะฟัง โยมท่านหนึ่งท่านได้ พูดเอาไว้ที่ที่ใน YouTube อะนะโยมเขาบอกว่า นะ รู้สึกว่าป่วยพอป่วยปั๊บเนี่ยเขาก็หามไปนอนโรงพยาบาล พอหามไปนอนโรงพยาบาลปั๊บเนี่ย อาตมาจำผิดหรือเปล่าถ้าจำผิดต้องขออภัยว่าด้วยสัญญามันไม่เที่ยงก็จะเล่าคร่าวๆพอได้ใจความ แกบอกว่าในขณะที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย แกจะเห็นเนี่ยแกจะเห็นชายเนี่ยชายเนี่ย แต่งตัวเนี่ย นุ่งผ้าแดง นุ่งผ้าแดงมือถือคล้ายๆสามง่าม นะซึ่งด้ามยาว นะแกเห็นพอแกเห็นดังนั้นนายตำรวจนะนะแกบอกว่าแกเห็นดังนั้นนะนะ ผู้พันเดี๋ยวนี้ท่านเป็น แต่ก่อนตอนที่นั่นนะแกเป็นรองสารวัตรแต่ปัจจุบันการเนี่ยเป็นสารวัตรแล้วล่ะ นะแกก็บอกว่า เนี่ยในขณะที่ เนี่ยป่วยอยู่นั้นเนี่ยเนี่ยก็เห็นเห็นบุคคลเนี่ยเนี่ยประมาณสามคนสองหรือสามคนนี้เนี่ย เนี่ยเข้ามาหา เนี่ยเข้ามาหาแกก็บอกว่าโอ้นี่หรือที่ ที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเมื่อคนเราใกล้จะตายเนี่ย นะเมื่อคนเราใกล้จะตายเนี่ยจะเห็นสิ่งนี้เข้ามาปรากฏ เห็นสิ่งนี้เข้ามาปรากฏนะจะเห็นจะเห็นพวกยมบาลต่างๆเข้ามาปรากฏอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าเขาจะมาเอาดวงจิตไปนั่นแหละ จะมาเอาดวงจิตเอามาจะเอาจะมาจับเอาดวงวิญญาณไปนั่นแหละทีนี้นายตำรวจท่านนี้ท่านก็เลยว่า เนี่ยอย่าเพิ่งเอาฉันไปเนี่ยคิดได้ว่าเออไหนๆก็จะเอาฉันไปแล้วฉันขอเจริญบทบทอะไรธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก่อน นะก็เจริญบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอย่างนั้นเนี่ย เจริญบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแกก็เจริญบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไปเขาหามไปไหนเราก็รู้นะ นะแกก็รู้นะแต่แกก็เจริญได้มั่งลืมมั่ง เนี่ยผลสุดท้ายยังไม่ถึงคราวตาย นะทีนี้ว่ามันมีวิธีการ สมมุติว่า สมมุติว่าเพียงแต่นะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ย นะไม่ ฆ่าบิดามารดานะไม่ปิตุฆาตมาตุฆาตก็เรียกฆ่าบิดามารดาอรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ แล้วก็ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต ถ้าไม่ทำนะอนันตริยกรรมห้าแล้วก็ทำสังฆเภทคือทำสงฆ์ให้แตกแยก ถ้าไม่ทำนะสามสี่ห้าอย่างเนี้ย นะถ้าไม่ทำเนี่ยนะ สามารถหวังซึ่งพระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี้ได้ เนี่ยสามารถหวังซึ่งพระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี้ได้ส่วนมากแล้วเมื่อจิตจวนเจียนใกล้จะตาย หนึ่งถ้าไม่เห็นกรรมเก่าก็เห็นบุญมาปรากฏ ถ้าไม่เห็นกรรมไม่เห็นบุญก็จะเห็นพวก นายนิรยบาลท้าวจตุโลกบาลนายนิรยบาลยมบาลยมทูตต่างๆมาจับเอาดวงวิญญาณซึ่งหลายคนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย อาตมาก็ชอบฟังของพวกนี้เนี่ยเพื่อข่มจิตข่มใจตัวเอง นะอาตมาก็ไม่ใช่พระอรหันต์หรอกแต่ก็อาศัยคำสอนต่างๆเนี่ยนะคำสอนพระพุทธเจ้ามั่งแล้วก็ที่เคยได้ฟังได้ยินมามั่งประสบพบเจอมั่งก็มาอธิบายให้ฟัง ทีนี้ทำยังไงเราจึงจะไปพระนิพพานได้เมื่อกรรมมาปรากฏพอกรรมมาปรากฏปั๊บทีเนี่ยเราจะเห็นนะยมบาลต่างๆที่จะมากระชากดวงวิญญาณ อันดับแรกปั๊บเนี่ยถ้าเราไม่เคยได้ฟังธรรมและไม่เคยได้ปฏิบัติธรรมพอเห็นดังนั้นแล้ว เรารู้แน่ว่าเราจะต้องไปอบายภูมิคือนรกอเวจี เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงนะที่จะพ้นจากปากนรกอเวจีเมื่อกรรมมันมาปรากฏเข้าชัดเจนเข้าชัดเจนเข้า มีทางเดียวที่เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้คือปล่อยทุกอย่างแล้ววางทุกสิ่ง ปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่งสิ่งที่เราเห็นนั้นน่ะนายนิรยบาลต่างๆก็ตามแต่ถ้าเราเห็นปั๊บอย่าเอาจิตไปสนใจและอย่าไปเกรงไปกลัวอย่าเอาจิตไปสนใจให้พิจารณารู้ลมหายใจอย่างเดียวพอรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกปั๊บเนี่ยพอจิตจวนเจียนใกล้จะตายลงไปลงไปจิตไม่ได้กระโดดออกจากร่างกายไปทางไหน พอจิตไม่ได้กระโดดออกจากร่างกายปั๊บเนี่ยเขาไม่สามารถจับเราได้ เมื่อไม่สามารถจับเราได้ปั๊บเราเข้าสู่มรรคผลนิพพานเพราะจิตไม่ได้กระโดดออกจากร่างกายก็นิพพานไปในลมหายใจสุดท้ายแกบอกว่าเมื่อใกล้จะตายเนี่ย ไอ้จากที่เราเคยหายใจเข้าหายใจออกเต็มปอดนะมันหายใจแทบไม่ได้เลย เนี่ย เมื่อมันแน่นรู้มันแน่นเนี่ยมันแน่นอกเนี่ยก็รู้มันแน่นอกมันหายใจไม่ออกมันอึดอัดรู้ทำตัวรู้อย่างเดียวอย่าเอาจิตไปตกใจกับนายนิยบาลท้าวจตุโลกบาลนั้นถ้าเราตกใจปะอ้ำปะเอ๋อปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปปั๊บอย่างเนี้ยลืมสติลืมสัมปชัญญะไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะนั่นแหละเขาสามารถเอาเราไปได้ นะสามารถที่จะเอาเราไปได้ แต่ในหลักของพระอภิธรรมเนี่ยนะมันเป็นการเกิดดับของจิตไม่มีใครเขาเอาไปหรอกในหลักของอภิธรรมนะไม่มีนาริยบาลหรืออะไรมาเอาไปหรอกถ้าเราทำชั่วแล้วก็ตกไปในอบายภูมิเองด้วยจิตเนี่ยมันคิดชั่ว นะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอย่างที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็มีมูลความจริงอยู่นะมันก็มีมูลความจริงอาจจะเป็นสังขารในการปรุงแต่งไปแต่ในหลักของอภิธรรมเป็นการเกิดดับ แต่ทีนี้ว่าโยมก็จะเคยเห็นเคยได้ยินเคยได้ฟังธรรมะของพระสัมมาพุทธเจ้าที่ว่า มี อะไรเนาะภิกษุรูปหนึ่ง ถ้าอาตมาก็จำไม่ได้นะภิกษุรูปหนึ่ง นะประพฤติปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติไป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 ก็ ถึงคราวจิตดิ่งเข้าสู่ นะจิตวิ่งขึ้นสูงสุดนะนะปลื้มปิติยินดีในสมาธิสูงสุดแล้ว นะผลท้ายจิตตกวูบลงมาไม่สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้แกก็เอามีดเนี่ย มีดมาวางใกล้ๆหมายใจจะแทงคอหอยตนเองตายหมายใจจะปาดคอตนเองเนี่ย หมายใจจะแทงตนเองให้ตายเนี่ย นะพอจิตวิ่งขึ้นสูงปั๊บตกลงมาอีกแล้วก็เลยตัดสินใจเอามีดเนี่ยมาวางใกล้ๆหมายใจจะแทงตนเองตาย พญามารต่างๆแลเห็นดังนั้นเนี่ยจะจับเอาภิกษุรูปนี้เนี่ยลงไปในอเวจีตมหานรกเพราะว่าฆ่าตนเองตาย นะฆ่าตนเองตายอย่างนี้เป็นต้น ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย จิตท่านวิ่งขึ้นสูงปั๊บท่านเอามีดปักคอตนเองเอามีดปักตัวเองเอามีดฆ่าตนเองตายพอฆ่าตนเองตายปั๊บพญามารหมายจะวิ่งมาจับเอาดวงจิตนั้นเนี่ยไม่เห็น ไม่สามารถเห็นจิตของภิกษุรูปนั้นได้ นะจึงไปเข้าเฝ้าพระสัมมาพุทธเจ้าหรืออย่างไรเนี่ยถ้าถ้าจำผิดต้องขออภัย พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาว่าภิกษุรูปนั้นนิพพานแล้ว นะไม่สามารถมีดวงจงดวงจิตอะไรแล้วนะภิกษุรูปนั้นนิพพานแล้วนิพพานไปอยู่แห่งหนใด ก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบยังไงกับอุปมาอุปไมยเปรียบเสมือนเปลวเทียนนะโยม เปลวเทียนที่จุดแล้วเวลาเราเป่าดับพับนะเปลวเทียนมันไปไหนนั่นแหละเขาเรียกว่านิพพานมีลักษณะอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ซึ่งอาตมาก็ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดาคนธรรมดานะไม่สามารถที่จะยังรู้ได้ถึงขนาดนั้น นะก็เป็นพระภิกษุซึ่งยังเป็นผู้จะต้องศึกษาอยู่ นะก็ไม่สามารถจะรู้ว่าดวงจิตนั้นนะเมื่อนิพพานแล้วมันไปไหน เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้แต่อุปมาว่าเปรียบเสมือนนะเปลวเทียนนั่นแหละพอเราเป่าดับพึบเข้าไปแล้วนะไม่รู้ไปอยู่แห่งไหน นะเราก็ลองคิดดูว่าเปลวเทียนลองนั่งคิดเล่นๆดูว่าเมื่อเปลวเทียนมันดับมันไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ก็เห็นแต่ควัน นะไอ้ควันนั้นไม่ใช่แต่พระพุทธเจ้าอุปมาเปรียบเสมือนเปลวเทียน อย่างนี้เป็นต้น นะนิพพานอยู่ในทุกสถานที่นั่นแหละแต่ว่ามันดับไปเหมือนกันกับไฟที่มันดับไปแล้วไม่รู้มันอยู่ไหน นะเช่นเช่นเดียวกันเนี่ยเราพฤติปฏิบัติเนี่ยเมื่อเห็นนายนิยบาลเท้าจุโลโลกบาลอะไรต่างๆอย่าไปสนใจอย่าไปเกิดความตื่นตระหนกตกใจให้มีสติระลึกรู้ไว้ระลึกรู้ระลึกรู้กับกายเนี่ยปวดไส้ติ่งเจ็บปวดผ่าตัดไส้ติ่งก็ตามแต่มีสติระลึกรู้กับความเจ็บปวดนั้นๆนะคืออาตมาได้ฟังหลายคลิปแล้วนะหลายได้หลายคลิปที่อาตมาได้ฟังดูมักจะเห็น เห็นนะเขาถือหอกสามง่ามเนี่ยเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้านะหมายจะจับดวงจิตมีโซ่นะที่จะมาพันธนาการออกไปอย่างนี้เป็นต้น อาตมาก็มานั่งพินิจพิจารณาเออถ้าเอาในสายของหลักอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เข้ามาเอาหลักอภิธรรมเป็นการเกิดดับสภาวะของจิตเนี่ย เออถ้าเราไม่ปรุงแต่งไปถ้าเราไม่เกิดความกลัวซะมีสติระลึกรู้ลมหายใจที่มันม้อยลงม้อยลงม้อยลงไป นะก็คงจะดีนะนะก็คงจะนิพพานในตอนนั้นเลยนะเพราะไม่สามารถที่จะเห็นดวงจิตเนี่ยคือนิพพานไปแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นเอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็พอสมควรในการละเวลา นะที่อาตมาประคับประคองฉลองศรัทธาฆราวาสญาติโยมมา เนี่ยเพื่อที่จะได้ให้มีสติมีสัมปชัญญะไม่ต้องหวั่นไหวกับความตายที่จะมาถึง ก็พอสมควรในการเวลาท้ายที่สุดนี้อาตมาขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดเลยที่จะสูงสุดไปกว่านี้แล้ว ขอจงมาเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยคุ้มครองญาติโยมให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โยมปรารถนาเงินก็ขอให้เงินนั้นไหลมากองปรารถนาทองก็ขอให้ท่วมท้นปรารถนาการค้าการขายขอให้เจริญก้าวหน้าโยมปรารถนาขอให้ก้าวไกลขอบุญทั้งหลายจงหนุนนำให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ